เราให้ท่านไป ให้กินวันละ1ห่อในช่วงคอร์สนะคะ
ไม่มีคาเฟอีน เราตั้งชื่อว่ากาแฟ
ใช่ค่ะ
เราตั้งชื่อว่ากาแฟ
กาแฟปลอมแต่สมุนไพรจริงค่ะอันนี้
แล้วเราใส่กลิ่นกาแฟไป นะครับเราใส่กลิ่นกาแฟไป แล้วคิดตามหลักของแพทย์แผนไทยคือใช้จันทลีลาและก็ยาครอบไข้ใส่ในนี้
ค่ะ
แล้วใช้กลิ่นกาแฟเพราะว่ายาที่มันดีก็ยาขมกาแฟที่ดีก็ขมขมขนาดคุณไปกินอเมซอนไปกินสตาร์บัคยังได้อันนี้ใส่น้ำตาลก็บอกใส่น้ำตาลไม่กิน น้ำตาลดีไหม
ดีค่ะ
ในตำราแพทย์แผนไทย หวานชอบกับยาทุกชนิด
ใช่
เห็นไหมครับ
หวานซาบเนื้อด้วยค่ะ
แต่ก่อน
หวาน
ทราบเนื้อไหม
มันจะเข้าไปเคลียร์ของเสียในร่าง
ตอนแรกเราก็ไม่เอาเหมือนกันใช่ไหม
ไม่เอาเหมือนกันค่ะ
ไม่เอาเลยขนาด
หวานทราบเนื้อก็ยังฟังไอ้ชอบกับยาเนี่ย ก็เพิ่งจะมาเข้าใจกับอาจารย์ตอน
อาหารทุกอันก็คือยาคุณต้องมีน้ำตาลเข้าไปแทรก
แต่งรสเข้าไปให้มันกลมกล่อม
แล้วข้อสำคัญคือ
ไม่งั้นแต่งไม่ได้จริง
คุณฟังให้ดีนะข้อสำคัญคือ
<laughs>
คนที่คิดยาแผนปัจจุบันเนี่ยฉลาดมาก พอแพทย์แผนไทยแผนจีน ทำยาลูกกลอนไว้ที่หลังวัดโพเห็นไหมเดี๋ยวนี้มันหายไปไหนหมด
โดนยึดมา
หายไปไหนหมดจับไม่ได้ยึด
สเตียรอยด์ค่ะสเตียรอยด์
จับ ไม่ได้ ฝังหัวไว้เลยสเตียรอยด์สเตียรอยด์แต่คนกินแล้วดีไม่สนใจว่าสเตียรอยด์แต่คนที่ผลิตเนี่ยมันถูกจับ
สเตียรอยด์แท้
และถูกปรับมันก็เลยไม่ผลิตออกมาหลังวัดโพไม่มีเลย
แต่จริงๆสมุนไพรทุกชนิดมันก็มีสเตียรอยด์อยู่แล้วอาจารย์พ่อแต่มันเป็นสเตียรอยด์ที่ละลายได้มันเพราะว่ากินเข้าไปแล้วมันถูกขับออกมาได้
พอเมื่อไหร่ใส่น้ำตาลหรือน้ำผึ้งเข้าไปเราจะได้สเตียรอยด์ธรรมชาติออกมารักษาโรค ซึ่งเป็นสุดยอดแต่ทุกวันนี้เป็นแคปซูลแคปซูลฉะนั้นท่านกินแคปซูลท่านต้องกินน้ำผึ้งมะนาวตามไป
หรือน้ำนิยาม5ก็ได้
น้ำนิยาม5นิยาม3ตามไปนี่คือเคล็ดลับเรากินไม่ครบรสแล้วถูกปลูกฝังปลูกฝังปลูกฝังน้ำตาลไม่ดีน้ำตาลไม่ดีน้ำตาลไม่ดี น้ำตาลจะกินกับอะไร น้ำตาลจะกินกับอะไรนะครับเนี่ยในนี้ครบเลยมีตัวสมุนไพรตั้ง20เกือบ10กว่าตัว20ตัวนะ
ถ้าอยากจะได้ลดยาก็อย่าใช้น้ำร้อนมากชงก็จะได้กิน
ไม่
<laughs>
ท่านชงเสร็จแล้วท่านทิ้งไว้5นาทีไม่มีกลิ่นยามีแต่ยาหอมยาเขียวครับกลิ่นกาแฟมันระเหยมันคือน้ำมันหอมระเหยหายไป
ค่ะใช่ ยิ่งกินแล้วยิ่งดีกินมากๆยิ่งระบายนะคะ
พูดถึงระบายมีคนหนึ่งชื่อ อยู่ที่เชียงรายนะครับก็บอกกินยังไงระบายเราก็เกรงใจ70กว่าแล้ว3ซอง ไม่เห็นระบายเลยอย่างนั้น double ไปเลยอาจารย์ออกมาดำปี๋เลย แล้วเขาก็ไปบอกเพื่อนบอกญาติที่อายุ60กว่ากิน
ค่ะ
double กินตามความรวยก็คือ6ซอง6ซองคือ2ซองต่อน้ำร้อน 300 ซีซี2 ซองบอกให้กินก่อนให้เสร็จก่อนเที่ยงนะ
ใช่ใช่ ทำไมถึงให้กินแบบนั้นคะเพราะว่ากินไปเสร็จมันจะไปเคลือบแล้วมันก็ไปกวนเอาของเสียในร่างกายของเราออกมานะคะเราสังเกตพอกินกันไปปุ๊บลมมันจะผ่านมามันจะดังลุกเป็นละลอกละลอกละลอกออกมาใช่ค่ะ
อีกอันนึง ผักผลไม้เนี่ยไอ้ผักน่ะ1 กิโลพอยุบแห้งเหลือผงเนี่ยเหลือ1 ขีด
ขีดเดียว
เช่นเดียวกันอันนี้มี20
ใช่
กรัมเท่ากับคุณได้กินผัก2 ขีด
200
คุณไปซื้อไฟเบอร์แพงๆอันนี้ดีกว่าแล้วก็
อันนี้ครบกว่า
มีครบเลยแก้ปิตะวาตะและเสมหะเห็นไหม ปลาไหลเผือก หมามุ้ย
ถอนพิษทั้งนั้น
หมามุ้ยไทยนะไม่ใช่หมามุ้ยอินเดีย ผมเอาหมามุ้ยคือถั่วดำนะครับทิ้งไว้3 ปีไม่ตายไม่มีมอดกิน มอดยังเมินแล้วแถมถั่วต่างๆทิ้งไว้3 เดือนมันก็ปลูกไม่ได้แล้วถั่วแดงหลวงทิ้งไว้ก็แข็งมันตายแต่อันนี้ไม่ตายตัวมันเซลล์พลังชีวิตมันไม่ตายแปลกมากเลย
ค่ะ ขนาดโดนไฟเผายังไม่นั่นเลย
ฉะนั้นคุณกินเข้าไประวังคุณจะไม่ตายง่ายนะ
<laughs> ค่ะ
คือตั้งแต่ตื่นนอน
กินได้ทั้งวันนะพี่ทั้งวัน
ไม่อันนี้พอดีผม บีบบังคับให้เขา บอกว่าอย่ากินเกินเที่ยงแต่จริงๆหลังเที่ยงก็ได้
ใช่ค่ะ แต่ถ้าท่านมาล้างพิษเนี่ยเราต้องการให้ล้างให้ได้ออกเยอะๆค่ะให้กินช่วงเช้าให้มันหมด
ผม
จะได้ดึงเอาของเสียออกมาได้เร็วเพราะว่าได้อยู่ใกล้พวกเราจะได้มีวิธีดูแลอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ จะได้ไม่ไปขี้เรี่ยราดกลางคืนไง
ใช่
หลายคนว่าโอ้ขี้ทั้งคืนคือคุมให้ขี้อย่างนี้นะครับ
แต่เขาบอกว่ากินครั้งแรกไม่อร่อยนะคะ
กินบ่อยๆแล้วจะอร่อยเอง
ปิดจมูกเลยนะคะครั้งแรกเนี่ย <laughs> ใช่ค่ะแต่ทำไมถึงกินแล้วทุกๆคนถามบอกกินแล้วขาดไม่ได้วันไหนไม่ได้กินเหมือนปวดเมื่อยบอกอาจารย์ใส่อะไรมาในนี้
ไม่มี
วันไหนไม่ได้กินมันจะเหมือนแบบเหมือนมันขาดอะไรไปสักอย่างในวันนี้
เอาแนวคิดนะครับว่าทำกาแฟตัวนี้ เราจะต้องทำกาแฟอย่างนี้เหมือนหลวงพ่อจรูญปานจันทร์ ถอน เฮโรอีนได้
ใช่ค่ะ
เฮ้ย เราคิดถอนเฮโรอีนมันจะยังไง หลวงพ่อจรูญปานจันทร์ใส่โลดทนงแดงไปมันอ้วกออกเพราะเมื่อไหร่เราดึงพิษออกจากไขกระดูกปุ๊บ มันจะต้องถูกดูดซึมเข้าไปหมุนเข้าไปใหม่ฉะนั้นต้องดึงแล้วอ้วกออก
ใช่
นะครับอ้วกออกแต่ตัวนี้โอ้โหอ้วกไม่ไหวอะไม่มีใครซื้อกาแฟเรา ดึงเราก็ต้องมีตัวล้อมตับดับพิษเข้าไปอีกช่วยหนึ่ง เราจะมีเหงือกปลาหมอที่มีกำมะถันบริสุทธิ์ไปจับที่เป็นเคมีเช่นสารหนูสารตะกั่วจับเอาไว้เลยนะไม่ให้ดูดซึมกลับเข้าไป นี่คือความฉลาดที่เราทำแล้วก็ตัวชะเอมเทศ ชำระมูกเมือกมันเนี่ยห่อหุ้มมันไว้แล้วก็ถ่ายออกมา คือเราคิดว่าปิตะวตะและเสมหะนะครับ แล้วก็มีผักเสี้ยนผีในการขยายหลอดเลือด นะครับผักเสี้ยนผี
ดึงเซลล์มะเร็ง
ดึงเซลล์มะเร็งออกมาอะไรที่ คือผักเสี้ยนผีสีเหลืองไปที่ม้ามจะทำการระบบภูมิคุ้มกันอย่างรวดเร็ว
ระบบน้ำเหลืองทั้งหมด
ฉะนั้นกินซองนึงเนี่ยกลายเป็นพิษถ้ากิน6ซองกลายเป็นล้างพิษเลย
ค่ะ
แต่ เราก็ค่อยๆเอาพิษออกมาทีละน้อยแต่ถ้าคนป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยเราพยายามมีมะเร็งหมอจ๋านะครับที่เป็นแพทย์แผน เดียนของเราที่ศรีษะอโศกเป็นหมอจีนด้วยแผนจีนจบไปหัวเฉียวด้วยนะ แกเจอมะเร็งเราบอก8ซอง นะครับตอนนี้เป็นหมออยู่ที่มอหายมะเร็งเต้านมแต่ละที่เนี่ยลูกศิษย์ผมไม่ต้องทำเองนะครับ แล้วก็ให้เปลี่ยนพฤติกรรมเห็นไหมช่วยมะเร็งเยอะแยะอย่าคิดว่ามะเร็งเป็นเรื่องใหญ่นะครับถ้ามาเราเปลี่ยนพฤติกรรมแค่ออกกำลังกาย มะเร็งหายเกือบทุกมะเร็งเขาไปทำเองนะผมไม่ได้ พูดว่าผมทำหายนะครับเขาทำเอง
จริงค่ะอันนี้ยืนยันได้จริงเพราะว่าครูก็หายแล้ว ยืนยันได้ เพราะตอนมานี้หามมาเลยนะคะ หนังหนึ่งนี่ลอกออกมาเป็นชิ้นๆเลยนะคะ
แล้วผมยังบอกอีกเลยว่า มันจะผัดเซลล์อยู่เรื่อยๆนะครับเพราะปลาร้าเมหะเราหนาชั้นหนามาก แล้วประเด็นอีกอันนึงคือใส่กะทิ
ค่ะ
โอ้โห นิ่วหลุดครับเชื่อไหมตอนแรกเชื่อไหม
เชื่อค่ะ
โอ้เอาเชื่อแล้วเหรอ
เพราะว่าครั้งแรกเลยอาจารย์เจ้าชงใส่กะทิให้เลยค่ะแต่มันกินไม่ได้มันกินยากมาก
กินยากตอนแรกกินยาก
ต้องบอก ใช่ค่ะครั้งแรกนี่กินยากเพราะว่าจริงๆไอ้ที่ยากไม่ใช่ว่ายาไม่ดีค่ะร่างกายเรานี่แหละค่ะมันมีของเสียที่มันแน่นมันหนาพอกินเข้าไปมันจุกในอกเราเนี่ยจุกแล้วมันไม่อยากจะกินมันไม่อยากกินอะไรเลยนะคะวันนั้นจะไม่กินอะไรเลย
วูบพอดีจุก
ก็แกะว่าทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยถามอาจารย์อาจารย์บอกน้ำน้อยเราก็อัดน้ำตามแต่พอยิ่งกินน้ำไปมันยิ่งแน่นคือมันต้องอ้วกออกมาเพราะมันของเสียในร่างกายเราเยอะไงคะ
มันอยู่ที่อุระเสมหะ
นั่นนะ
แล้วก็สอเสมหะ
ใช่ค่ะ
ฝังดี
พอเราเจอผู้ไข้อย่างเงี้ยเราจะรู้วิธีเราต้องบอกว่ากินไปเลยค่ะให้มันอ้วกให้มันอ้วกออกมาอย่างเงี้ย
ไทรอยด์เป็นพิษตอนแรกคุณคิดว่ามันเป็นอะไร มันเป็นเสมหะครับเนี่ยสอเสมหะ
ใช่ เป็นก้อนกระจุกปิดมา
แล้วพอใช้เกลือปุ๊บเนี่ย ไทรอยด์เป็นพิษหายอ่ะโอ้โห สุดยอด สุดยอดพอเป็นไทรอยด์เขาบอกต้องฝังแร่กลืนแร่ก็ไอโอดีนก็คือเกลืออีกแหละแต่เขาไม่ถึงไง
ค่ะ
แล้วคนก็ไม่ถึงแล้วหมอก็ไม่กล้าใส่เยอะของเรากินเกลือ3ช้อนโต๊ะ หมอดียาดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีแต่คุณไม่เปลี่ยนพฤติกรรม ไม่หายครับ หลายคนที่ผมช่วยมาไม่ใช่ฝีมือผมผมไม่ได้เพราะเราไม่ต้องช่วยใช้พลังวิเศษลงไปแล้วเพราะยังไงก็ไม่หายเหลิงหลงตัวเอง นะครับมีหลายคน จานช่วยหน่อยช่วยหน่อย เปลี่ยนพฤติกรรมยังถ้าไม่เปลี่ยนไม่ช่วย นะเปลี่ยนแล้วพอทำช่วยเสร็จก็ไม่เปลี่ยนอีกบอกต่อไปไม่ต้องมาเลย ไม่ต้องมาเลยไม่ต้องเข้าใกล้ฉันเลยเพราะมันหายแล้วมันจะเหลิง เราเหมือนสถานีเติมแบตเตอรี่ไฟฟ้า EV มาถึงก็ชาร์จอยู่เรื่อยเลยแล้วชาร์จไวด้วยนะEV ก็30 นาทีนี่กู2นาทีเสร็จชาร์จปุ๊บนั่น
ดีกำลังขาดอาจารย์
ดีกัน
<laughs>